มื้อนี้สิพากลับบ้านชัยภูมิบ้านเฮาครับ อันนี้ผมมาจากกรุงเทพนะครับ แต่ว่าขี่เข้ามาเส้นลำนาลายนะครับ เพื่อจะขึ้นมาทางเทพสถิตนะครับ นี่ครับ บ้านเฮาจะอยู่เทิงเขาพุ่นเด้อครับ ที่ราบสูงอีสานบ้านเฮาก็อยู่เทิงเขานะครับ ที่เฮาเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยบ้านเฮาจะอยู่ข้างบนเขาเลยสำหรับอีสานบ้านเฮาเนาะพอขี่ขึ้นมานะครับเส้นเทพสถิตจะเป็นถนนสี่เลนนะครับนี่ถนนจะเป็นแบบนี้นะครับ บางช่วงก็เป็นสามเลนนะครับ บางช่วงก็เป็นสี่เลนนะครับทางขึ้นเขาเพิ่นจะเฮ็ดไว้ให้รถเที่ยวรถหนักรถหยังก็ฝั่งละสองเลนนะครับ แต่ก่อนนะครับทางขึ้นเขาเทพสถิตเนี่ยอย่างชันพี่น้อง แล้วก็ทางแคบรถสวนกันก็ยากเนาะครับ แล้วก็ตรงข้างทางซ้ายมือเฮาเนี่ยจะเป็นเหวนะครับหุบเหวเลยแต่เป็นเด็กน้อยผมเคยมาเนาะครับขี่รถทัวร์กรุงเทพก็เป็นตาย้านครับสมัยก่อนนะพอทุกมื้อนี้มันพัฒนาไปหลายแล้วครับ อันนี้เขาเข้าเขตชัยภูมิแล้วนะครับ มันจะเป็นสี่เลนตลอดแนวเลยพอเข้าเขตชัยภูมิเนี่ยเป็นสี่เลนจนฮอดเส้นนี้ก็ออกไปทะลุพู้นเด้อครับนะโคราชเลยนะครับเส้นโคราชเลยนี่เอาบรรยากาศก่อนถึงเทพสถิตมาให้เบิ่ง